สวัสดีครับ ผมชื่อเก่งนะครับ เพื่อนๆเรียกผมว่าเก่งทำเสื้อนะครับ ผมเป็นประธานกลุ่ม บี เอ็น ไอ Ocean Chapter ชลบุรีนะครับ แล้วก็เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท ดูเชิร์ท ดอทเน็ต จำกัดด้วยนะครับ ธุรกิจของผมก็คือโรงงานผลิตเสื้อสำเร็จรูปและชุดยูนิฟอร์มนะครับ กลุ่มลูกค้าหลักของผมเป็นสองกลุ่มครับ กลุ่มแรกเลยก็คือบริษัทห้างร้านนะครับ หรือว่าโรงงานที่มีพนักงานที่ต้องการทำชุดยูนิฟอร์มให้กับพนักงานเหล่านั้นได้ใส่นะครับ และกลุ่มที่สองครับเป็นโรงเรียนหรือสถาบันการศึกษาที่ต้องการทำชุดพละ หรือว่าเสื้อกิจกรรมให้กับนักเรียนนักศึกษาได้ใส่ครับ กลุ่มลูกค้าหลักผมก็เป็นสองกลุ่มนี้แหละครับ แล้วก็ประสบการณ์ในธุรกิจนี้กว่า สี่สิบ ปีนะครับ ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่ผมได้ทำธุรกิจนี้เริ่มต้นมาและส่งไม้ต่อให้กับผมครับ ส่วนตัวผมเองก็ประสบการณ์ในธุรกิจนี้ก็กว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ แล้วก็ตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาครับ ผมมีหลักคิดในการดำเนินธุรกิจของผมครับ ผมยึดหลักอยู่ สาม ข้อครับ ถ้าทำดีได้ สาม ข้อนี้ ผมเชื่อว่าธุรกิจประสบความสำเร็จนะครับ ดีข้อแรกเลยนะครับ เราต้องทำสินค้าของเราให้ดีครับ สินค้าเราต้องดีตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า ส่งสินค้าตรงเวลานะครับ แล้วก็ราคายุติธรรมครับ และดีข้อที่สองครับ ก็คือบริการดีครับ สินค้าดีและบริการดีลูกค้าใช้จะประทับใจ แล้วเขาก็จะบอกต่อคนที่เขารู้จักให้มาซื้อสินค้าเราซ้ำนะครับ ธุรกิจเราก็จะเติบโตนะครับ และดีข้อที่สามครับ คือ connection ต้องดีครับ connection ดีก็เปรียบเสมือนเป็นใบเบิกทาง ทำให้เราได้ไปเจอลูกค้าเจ้าใหม่ๆ ทำให้เราสามารถปิดการขายลูกค้าเจ้าใหม่ๆได้ง่ายขึ้นนะครับ ลูกค้าเจ้าใหม่ๆ ถ้าเราไม่เคยไปบริการเขานะครับ โอกาสที่เราจะปิดการขายยากนะครับ เพื่อนๆลองคิดดูนะครับ ถ้ามีลูกค้าเจ้าใหม่ที่เพื่อนอยากเข้าไปนำเสนอขาย จู่ๆเพื่อนๆโทรศัพท์เข้าไปขอทำนัด เพื่อจะเข้าไป present สินค้า ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ที่เขาจะให้คุณได้เข้าไป present สินค้า แต่ถึงแม้คุณได้เข้าไป present นะครับ การที่คุณจะ present และบอกว่าสินค้าคุณดีอย่างไร บริการคุณดีอย่างไร ก็ใช่ว่าเขาจะเชื่อนะครับ แต่ถ้าคุณมีเพื่อนที่สนิทสนมกับลูกค้าเจ้านั้น พาคุณเข้าไป present พาคุณเข้าไปแนะนำให้ได้รู้จักกันนะครับ เราจะได้เครดิตจากเพื่อน แล้วลูกค้าเจ้านั้นจะเริ่มเชื่อถือและก็เชื่อมั่นเราครับ ทำให้เราปิดการขายได้ง่ายขึ้นครับ นี่แหละครับคือเทคนิคการปิดการขายลูกค้าเจ้าใหม่ๆที่ปิดยากให้ปิดง่ายขึ้นด้วยอาศัย connection ของเพื่อนเราเนี่ยแหละครับ นี่เขาเรียกว่าเทคนิคการเปลี่ยนหมูป่าให้กลายเป็นหมูหยองนะครับ หมูป่ามันทานยากครับ ทำให้มันง่ายครับ ให้เป็นหมูหยองทานง่ายๆด้วย connection ดีๆแบบนี้แหละครับ และผมอยากจะบอก เอส เอ็ม อี ทุกท่านครับ connection ดีๆแบบนี้หาได้ใน บี เอ็น ไอ ครับ ผมอยู่ในกลุ่ม บี เอ็น ไอ ผมมีเพื่อนๆนะครับ ที่คอยแนะนำบอกต่อธุรกิจของผมให้กับคนที่เขารู้จัก คอยแนะนำลูกค้าดีๆมาให้กับผมในทุกสัปดาห์เลยนะครับ และผมก็อยากจะบอกว่าพวกเรานะครับแนะนำลูกค้าให้แก่กัน เราไม่มีการบวกค่าคอมมิชชั่นให้กันนะครับ ผมแนะนำลูกค้าให้เพื่อน เพื่อนก็ไม่ต้องเอาคอมมิชชั่นมาจ่ายผม เพื่อนแนะนำลูกค้าให้กับผม ผมก็ไม่ต้องจ่ายคอมมิชชั่นให้กับเพื่อนครับ เห็นไหมครับ เรามีคนช่วยเราขายโดยไม่ต้องจ่ายค่าคอมมิชชั่นเลย และ connection ดีๆแบบนี้ เพื่อนดีๆแบบนี้อยู่ใน บี เอ็น ไอ ครับ อยากจะเชิญชวน SME ทุกท่านครับ ลองมาใช้แพลตฟอร์ม บี เอ็น ไอ ในการขยายธุรกิจเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำให้ธุรกิจของท่านเติบโตนะครับ แต่สุดท้ายนี้ครับ ผมอยากจะขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของผมนะครับ ที่มอบธุรกิจดีๆนี้ให้กับผม ขอบคุณ Executive Director ของ บี เอ็น ไอ ภาคตะวันออกนะครับ คุณณัฐชัยเลิศประสบสุขครับ ขอบคุณ บี เอ็น ไอ ประเทศไทยครับ ที่ทำให้ผมมี connection ดีๆ และทำให้ธุรกิจของผมเติบโตนะครับ ขอบคุณครับ